เป็น Random ความรักเนาะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้าง เพียง คนนี้น่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ เออ เป็นคนมี มีความคลั่งรัก เป็นคนมีความคลั่งรัก ตอนนี้ความสัมพันธ์คุณและเขาแบบนิ่งๆเงียบๆเนาะ เออ ทักมาก็หายหรือทักมาแต่ก็ไม่ตอบหรือแบบ เวลาหายไปก็หายไปนานอะไรอย่างเงี้ย หรือตอนนี้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เหมือนการรอคอยการติดต่อ รอคอยการพัฒนา นะคะ หรือแม้แต่บางคนอ่ะ เพิ่งเริ่มต้นกันมาเหมือน เหมือนวางแผนจะ จะพัฒนายังไงก็มีนะคะ คนคนนี้เหมือน เหมือนรอต่อยอด <laughs> เหมือนรอพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ เหมือนรอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่า รู้สึกว่า ส่องคุณด้วยนะ อยากจะหยั่งเชิงดัก อยากจะดูใจคุณ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไง คนคนนี้มีความเป็นไปได้ว่าคุณเพิ่งคบหรือคบกันนั่นแหละ หรือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้คบใคร คนนี้เป็นถ่านไฟเก่าของคุณค่ะ เป็นถ่านไฟเก่าที่แอบมาส่องคุณนั่นเองนะคะ หรือคนที่คุณดิวด้วยความรู้สึกของเขาที่มีถึงคุณนะคะ มาดู รู้สึกว่าสิ้นหวัง น้อยใจนะคะ รู้สึกไม่รู้จะแบบ ไม่ ไม่รู้ฉันอยู่ใน status ไหนฐานสถานะอะไร บางทีเขาก็ เขาก็ ลังเล หรือบางทีเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราเอายังไงกับเขา พลังงานนี้บางคนก็เลิกกันไปแล้ว บางคนเลิกกันไปแล้วเพิ่งติดต่อกันมา มันมาหายหาย แต่มันก่อนหน้านี้มันก็จบกันไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย อืม เกิดขึ้น หรือในกรณีถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้น ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เชิงไม่ค่อยมั่นใจกับการเริ่มต้น นะ แต่คนคนนี้รู้สึกว่ามีความผูกพัน เวลาคิดถึงก็จะ คิดถึงไม่เคยห่างหายอ่ะ เออ จะนานแค่ไหนมันก็แบบ มันก็ยังไม่ลืมอ่ะ สไตล์นี้นะคะ เชิงจิตวิญญาณนิดนึง นี่ ตอนนี้เขามีความเครียด มีความกังวล น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าทุกข์ใจบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ หรือว่ามี มีความรู้สึกว่า อ่า เขาอาจจะ ไม่คู่ควร เออ หรือว่าถ้าเป็น long distance ก็มีความรู้สึกกังวล นะคะ คิดเยอะคิดมากเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย มันหดหู่นะคะ ความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร ว้าว ความในใจเขารู้สึกดีกับคุณ นะคะ อยากจะบอกคุณว่าเขาจริงใจกับคุณนะ อย่างเงี้ย แต่มันเหมือน ความพยายามเนี้ยไม่ถึงฝั่งฝัน <laughs> เขาเหมือนเขาจะบอกว่าเขาพยายามแล้วนะ เออ แต่ก็ เป็นไปไม่ได้ ทำไมอ่ะ มันเป็น toxic เหรอ เออ มันระยะทางหรือว่าใครคนใดคนหนึ่ง move on นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับระยะทาง ถ้าพูดก็พูดนะ มันเป็นแบบการเริ่มต้นเนี้ย มันยังไม่ได้สานไปถึงปลายทางนะคะ แต่มันได้พยายามแล้ว แต่มันก็กลายเป็นแบบเรากับเขาจะต้องเรียนรู้นะคะ กับความเจ็บปวดหรือเรียนรู้กับบทเรียนนั้น แล้วก็ move on อันนี้น่าจะเป็นฐานไฟเก่าของคุณแหละ ชัดเจนมากนะ โอเค ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็คือปล่อยผ่านดูเป็นบันเทิงไป ขอให้โชคดีค่ะ เลิฟๆค่ะ